ในขณะที่เพจบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราษฎรได้โพสต์ข้อความนะคะ นัดหมายชุมนุมแล้วก็ระบุว่า Let's play a game พร้อมกับคำใบ้ Big Surprise อันที่ 1 วันที่ 31 ตุลาคม เวลา 5 โมงเย็น พบกับ Big Surprise ได้พร้อมกัน
ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนว่า Big Surprise ที่ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เป็นการนัดหมายรวมตัวกันที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในเวลา 17 นาฬิกา
ค่ะ
Big Surprise แบบเบิ่มๆนะครับ
ส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงเกาะติดนะคะแล้วก็มีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไป ทั้งทางบกและทางน้ำทางบกเนี่ยกองพลที่ 1 รักษาพระองค์กองพลฐานม้าที่ 2 รักษาพระองค์ส่วนข้างในเนี่ยจัดกองกำลังหน่วยบัญชาการอากาศโยธินจากกองทัพอากาศและมีทางน้ำด้วยนะคะเป็นหน้าที่ของทางกองทัพเรือที่จะดูแลทางตำรวจค่ะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงค่ะบอกว่าพร้อมรับมือกับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยถ้ามีการเคลื่อนไหวกรณีพิเศษกำลังที่จะเสริมมีพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วมีคนถามว่าเป็นห่วงเพราะว่าผู้ชุมนุม2ฝ่ายนัดชุมนุมพื้นที่ใกล้เคียงกันเหตุจะรุนแรงจะบานปลายหรือไม่ทางพลตำรวจตรียิ่งยศบอกว่าตำรวจมีความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อยู่แล้วเชื่อว่าปรับแผนดูแลประชาชนได้ทั่วถึงค่ะ